शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि।
ปกติแล้วฤาษีเนี่ยช่วงช่วงหน้าฝนเนี่ยฤาษีจะเข้ามาเนี่ยนะจะเข้ามา ช่วงใกล้ๆหน้าเข้าจำพรรษาจะเข้ามาจำพรรษาในเขตเมืองเนี่ยนะ ก็จะเดินทางมาจากภูเขาเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยอาหารมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็มาเพื่อจะได้เสพรสเปรี้ยวรสเค็ม พอมาเนี่ยปกติก็จะมาอยู่ประมาณสัก สองสาม เดือนแล้วก็กลับไป นะมาอยู่ สามสี่ เดือนแล้วก็กลับไปก็เป็นปกติอย่างเงี้ยมาหลายปีทีนี้มีอยู่ปีหนึ่ง เสร็จทั้งพวกฤาษีนี่ก็เดินทางกันมารอนแรมมาระหว่างทาง พอมาถึงก็ก้าวถลำไปทางกันดารก็แปลว่าเดินผิดทางนิดหน่อยก็เรียกว่าเดินนอกเส้นทาง ระหว่างทางก็กันดารน้ำหาน้ำดื่มไม่ได้ นี่เข้าใจเลยนะสมมติถ้าใครที่เรียกว่าเป็นเรียกว่าพระธุดงค์พระอะไรก็ตามเถอะชอบเที่ยวไปตามป่าเนี่ยถ้าไปแล้วมันจะเป็นแบบนี้จริงๆบางทีไปเนี่ยเราก็มีน้ำไปแค่กระติกเดียวใช่ไหมถ้าแบกไปมันจะแบกน้ำไปเยอะแยะได้ยังไงก็หิ้วน้ำไปสักลิตรครึ่งเนี่ยนะ ก็ฉันน้ำไปเรื่อยๆถ้าเดินยิ่งร้อนมากก็ยิ่งฉันน้ำมากเพราะบ่ายๆน้ำจะหมดพอดี น้ำหมดทำไงกันดีเนี่ยก็ถ้าไปเจอน้ำระหว่างทางก็กรองดื่มกันต่อไปก็ก็ว่ากันไปแต่นี่ฝ่ายฤาษีนี่ก็พร้อมแล้วกันเนี่ยหัวหิวโซและน้ำไม่มีน้ำหมดก็ไปนั่งพักอยู่ที่ต้นไทรอยู่ต้นหนึ่ง ก็เลยคิดว่าเอ๊ะต้นไทรต้นนี้ต้นไทรแบบนี้ต้องมีเทวดาสิงสักท่านแน่นอน โอ้ดีเนาะถ้าเทวดาแบ่งน้ำดื่มน้ำอาบให้เราบ้างว่างั้นเทวดาก็รู้อัธยาศัยอีกนะเทวดาใจดี ก็เลยสงเคราะห์ฤาษีด้วยอานุภาพก็เลยออกมาจากคาคบเนี่ยนะบันดาล ให้มีน้ำหลั่งออกมาแล้วก็พวกฤาษีก็เอาภาชนะเนี่ยนะมาตักน้ำ ฤาษีก็เลยคิดแต่โอ้ดีเนาะเทวดายังให้น้ำดื่มแก่เรา เนี่ยนะน้ำในเขตเนี่ยไม่มีหมู่บ้านเลยขอให้เขาแบ่งอาหารให้เราบ้างเถอะเนี่ยนะ เทวดาก็เลยเอาอาหารที่เป็นของทิพย์ออกมาให้เคี้ยวกินเนี่ยนะเอามาให้เคี้ยวกินเป็นต้น ทีนี้ฤาษีก็ไปคิดว่าโอ้เทวดาเนี่ยให้ของเราทุกอย่าง ดีนะถ้าเทวดาแสดงตัวให้เราเห็นบ้างจะเป็นการดีมากเลยเนี่ยนะอยากเห็นเทวดาเทวดาใจดีให้ทั้งน้ำให้ข้าวแล้วก็ให้อาหารโอ้ดีเหลือเกินอยากเห็นเทวดาเทวดา พอเห็นปั๊บก็เลยก็บอกว่าท่านนะท่านทำบุญอะไรมาท่านจึงได้สมบัติเห็นป่านนี้ นะได้เป็นเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่อาศัยอยู่ต้นไม้เนี่ยนะ ก็ถือว่ามีฤทธิ์มากมีเดชมากเนรมิตน้ำได้ความต้องตามความต้องการ เทวดาบอกอย่าถามเลยบอกหน่อยเถอะบอกว่าทำบุญมานิดหน่อยเองอายไม่อยากบอกเท่าไหร่หรอกมันท่านทำอะไรบอกว่ารักษาอุโบสถครึ่งรักษาอุโบสถครึ่งวันว่างั้น นะรักษาอุโบสถมาครึ่งวันก็เล่าว่า ว่าอุโบสถของท่านเป็นยังไง ก็บอกว่าเขาเนี่ยอดีตชาติเนี่ยเขาเป็นคนทุกขตะเข็ญใจเป็นคนยากจนก็ทำงานหาเลี้ยงชีพไปวันๆหนึ่ง นี่พอทำงานเลี้ยงชีพไประดับหนึ่งมันก็เหนื่อยนะ เริ่มเหนื่อยก็เริ่มคิดว่าเราน่าจะมีงานประจำเพราะว่าถ้ามีงานประจำรับใช้เจ้านายไปจนแก่ๆแล้วนายก็คงเลี้ยงเราอ่ะนะแต่ถ้าเราอยู่อย่างนี้เราก็คงแก่ๆไปใครจะมาเลี้ยงดูเราตัวคนเดียวอย่างเงี้ยนะก็เลยไปสมัครเป็นคนงานอนาถะ อนาบ้านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ก็ไปถึงเศรษฐีก็รับอ่ะนะบอกแกทำอะไรเป็นมั่งก็อาชีพตัดฟืนขายบอกเอางี้แล้วกันแกก็ตัดฟืนต่อแล้วกันแต่ตัดฟืนเข้าบ้านเนี่ยนะ ก็ก็เป็นรับยังรับอาชีพเดิมก็คือตัดฟืน ทีนี้ก็ทำงานไปหลายวัน อยู่วันหนึ่งเป็นวันอุโบสถทีนี้ คนงานบ้านเนี่ยปกติเขาจะรักษาอุโบสถกันหมดโดยที่สุดแม้ข้าทาสกรรมกรลูกเล็กเด็กแดงจับรักษาอุโบสถหมด ก็บอกว่าลูกเล็กอ่ะก็บอกว่าพอถึงก่อนเที่ยงนี่ก็จะให้ดื่มนมเสร็จแล้วก็เอาน้ำล้างปาก หลังจากนั้นก็จะให้อาจจะให้น้ำผึ้งน้ำอะไรให้เด็กดื่มไปแต่ก็จะให้เด็กรักษาอุโบสถตั้งแต่เรียกว่ารักษาตั้งแต่เบบี้เล็กเล็กน้อยๆเลยนะ รักษาอุโบสถกันมาตลอดเลยนะ พ่อแม่เราทำงี้บ้างว่าโอ้ยกลัวลูกจะอดตายกันทำไม่ได้หรอก เสร็จแล้ว ไอ้วันนั้นเป็นวันอุโบสถใช่ไหมเขาก็คนชายคนนี้ก็รีบกินข้าวแต่เช้าแล้วก็ห่อข้าวไปกินกลางวันเนี่ยนะแต่ก็ทำงานเอาจริงเอาจังมากเนี่ยนะทำงานเอาจริงเอาจังทำงานทั้งวันตกตอนเย็นเนี่ยนะเสร็จแล้วเศรษฐีเขานึกได้เอ๊ะคนงานใหม่นี่มันรู้ไหมว่าวันนี้วันอุโบสถทุกคนเขารักษาอุโบสถมีใครบอกเขาไหมถามแม่ครัวแม่ครัวบอกไม่มีใครบอกเขาเลยบอกเอาละกันเธอทำอาหารไว้สำรับหนึ่ง นะทำอาหารไว้ปกติวันนั้นอ่ะเที่ยงไปเขาจะไม่ทำอาหาร ก็ทำอาหาร รอไว้สำรับเดียวไอ้ชายคนนี้กลับมาจากป่า เอ๊ะทำไมวันนี้อาหารมีให้เรากินคนเดียวคนอื่นเขาไปไหนกันหมดเขาไม่กินกันหรือไง ก็ไปถามเงียบสนิทเลยก็ไปถามแม่ครัวแม่ครัวก็บอกว่าวันนี้เป็นวันอุโบสถทุกคนรักษาอุโบสถเศรษฐีเขาท่านสั่งให้ทำอาหารไว้ให้ท่านเพราะท่านยังไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันอุโบสถท่านยังไม่รู้ธรรมเนียมของบ้าน ก็บอกเอออุโบสถมันเป็นยังไง อุโบสถเนี่ยฉันอยากจะรักษาอุโบสถรักษาได้ไหม นะก็คือมันก็มีบุญเก่ามาเหมือนกันนะนะก็ได้ฟังคำว่าอุโบสถก็อยากรักษากับเขามั่ง นะ เศรษฐีเอ่อก็เลยบอกว่าฉันไม่รู้ว่ารักษาได้หรือไม่ได้ แม่ครัวช่วยไปถามเศรษฐีให้หน่อย เศรษฐีเอ่อแม่ครัวก็ไปถามเศรษฐีเศรษฐีบอกรักษาได้แต่ว่า รักษาได้ครึ่งเดียวนะเพราะอะไรเพราะตอนเย็นเลยนะจะได้อุโบสถกึ่งเดียว ก็ แม่บ้านคนนี้ก็กลับไปบอก ชายผู้ชายชายคนงานใหม่เนี่ยนะ ก็บอกว่าสามารถรักษาได้แค่ครึ่งเดียว เออครึ่งเดียวก็เอาก็ไม่ยอมกินเลยนะเขาบ้วนปากแต่แล้วก็สมาทานอุโบสถ ตกคืนนั้นเนี่ยนะก็ก็หิวเป็นโรคลมเนี่ยนะหิว หิวมากก็เลยลมมันเสียดแทงก็ตาย ตายแล้วก็ ตอนเช้าก็ตายนะตายก็ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่ต้นไทรต้นนี้แหละด้วยผลของอุโบสถครึ่งเดียวเนี่ยเป็นเทวดามีวิมานใหญ่โตเลยนะ วิมานใหญ่โตแต่ว่าสิงอยู่ที่ต้นไทรเนี่ยนะก็เป็นเทพบุตร อยู่ต้นไทรเพราะอุโบสถครึ่งเดียวเพราะที่จริงก็เลยไม่ค่อยอยากบอกเท่าไหร่ว่าอุโบสถครึ่งเดียวเนี่ยนะ เพราะอะไรเพราะทั้งบ้านเขารักษาอุโบสถกันมาเป็นเดือนเป็นปีเป็นหลายๆสิบปีไอ้เราเพิ่งวันเดียวเนี่ยนะไอ้ไม่ได้วันด้วยครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอายนะถ้าจะจำนวนคนรักษาศีลทั้งหลาย แต่ว่าที่จริงแล้วถ้าเขามีสรณคมมีความรู้มีความเข้าใจอาจจะไปเป็นเทวดาชั้นสูงกว่านั้นแต่ว่าเทวดาต้นไทรก็ถือว่าดีแล้วเนี่ยนะ แล้วก็ ฤาษีคือจากคำบอกเล่าเนี่ยมันจะมีถ้อยคำที่พาดพิงถึงพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์ ฤาษีก็ถามว่าท่านพูดถึงพระพุทธเจ้าใช่ไหมเทวดาก็บอกว่าใช่ อ่ะนะ ก็ปีติดีใจมากว่าตอนนี้พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกคือตอนนั้นเนี่ยที่จริงแล้วก็มีข่าวคราวว่าพระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นในโลกเขามีข่าวดังอยู่แล้วเนี่ยนะว่าจะมีพระพุทธเจ้าเกิดในโลกนะเรื่องเรื่องราวทั้งหลายก็ระบือว่าพระพุทธเจ้าจะเกิดในโลกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเศรษฐีฤาษีทั้งห้าร้อยเนี่ยได้ข่าวว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาในโลกก็ดีใจมาก พอดีใจก็ถามว่าพระพุทธเจ้าตอนนี้พระองค์ประทับอยู่ที่ไหนบอกโน่นอยู่กรุงสาวัตถีพักในวัดเชตวันโน่น เพราะฉะนั้นเอาเอาเถอะเดี๋ยวเราทั้งหลายจะเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่ในระหว่างทางมันต้องผ่านเมืองโกสัมพีก่อนก็เลยเข้าไปในเมืองโกสัมพีเนี่ยนะ เข้าไปในเมืองโกสัมพีพวกเศรษฐีทั้งหลายก็มาต้อนรับเนี่ยนะพวกเศรษฐีโกนะ โคสิตะเศรษฐีปาวาริกะเศรษฐีแล้วก็ กุกุตะฤาษีทั้งหลายอ่ะไม่ใช่ กุกุตะเศรษฐีเนี่ยนะปาวาริกะเศรษฐีก็ออกมาต้อนรับเนี่ยนะต้อนรับนิมนต์ถวายอาหาร พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะพวกฤาษีฉันเสร็จ ก็บอกลาเลยเนี่ยนะปกติจะต้องมาอยู่เป็น สามสี่ เดือนให้บอกลา ทำไมรีบไปนักเขาบอกว่าบัดนี้พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกพวกเราเองไม่รู้ว่าชีวิตมันจะอายุยืนยาวขนาดไหน ไม่แน่ใจว่าชีวิตเนี่ยมันจะมีอายุยืนยาวหรือไม่เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตายขอเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อน นี่แหละ ก็เลยต้องรีบไปเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่ารออยู่ไปสองสามวันเกิดตายขึ้นมาอดเฝ้าพระพุทธเจ้าแน่นอนเนี่ยนะก็อย่างที่บางคนก็อย่างว่าเฮ้ยอายุแก่ๆก่อนแล้วค่อยศึกษาธรรมะเป็นต้นเนี่ยนะ ยากก็มีหลายคนบอกโอ้ยอีกเท่านั้นปีเท่านี้ปีเขาจะเริ่มศึกษาธรรมะบอกแหมยังก็ว่าคุยกับร่างกายรู้เรื่องนั่นแหละนะ ยังก็คุยกับร่างกายรู้เรื่องถ้ายิ่งอายุมากๆเข้าด้วยยิ่งไม่แน่ เนี่ยนะยิ่งแบบถ้าป่วยก็ป่วยเร็วใช่ไหมทรุดก็ทรุดเร็วมากถ้าอายุมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยนะหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบไปแล้วเนี่ยถ้าเริ่มไม่สบายล้มล้มหมอนนอนเสื่อปั๊บแป๊บเดียวมันก็เป็นละ เนี่ยนะไอ้ที่ว่าดูแข็งแรงแข็งแรงมันก็ไม่ค่อยแข็งแรง
शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं ฉามิ
กุศลธรรมที่เราตั้งใจฟังด้วยดีก็ขอให้เจริญด้วยศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญา ขอให้เจริญงอกงามในพระศาสนาของพระศาสดาได้รับประโยชน์โลกนี้ได้รับประโยชน์โลกหน้าให้ได้เข้าถึงประโยชน์สูงสุดคือบรรลุมรรคผลนิพพานทั่วหน้ากันขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลความสมบูรณ์ภูมิพ้นเจริญงอกงามในชีวิตหน้าที่การงานประสบแต่ความสุขความเจริญทุกคนทุกท่านตลอดไปเนี่ยนะขออนุโมทนาด้วย